สวัสดีครับ โอ้เยี่ยม เรียนรู้ ในการ เหมือนจะเป็นคน พิการชั่วคราว ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบ ทั้งโพสต์ดีโพสต์ไม่ดีก็ อย่าไปว่ากันเลย เหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ ก็บอกไปแล้วนะฮะว่า ผมยอมรับผิด ที่เกิดเหตุนะฮะ เป็นครั้งแรกของครอบครัวฮะที่มีประสบอุบัติเหตุอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลย ทำอะไรไม่ค่อยถูกเช่น หาพยาน ในพื้นที่ หรืออะไรแต่ในเรื่องข้อกฎหมายก็ ถือว่าผมผิด ช่างมันฮะ ไม่ขอพูด วันนี้มาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า อีกหน่อย นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะฮะ พี่หลิพี่ปาร์ค พี่ออฟทั้งสองคนนะฮะ น้องไม้ ใครอีกอะช่างมัน ประมาณนี้ฮะก็จะเห็นในคลิปที่รถล้มแหละ เดี๋ยว จะลองอัพคลิปให้ดูนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เป็นห่วง ถึงจะมีบางคนที่แบบว่า มาพูดประมาณว่า รถล้ม เพื่อเรียกเรตติ้งของช่องเหรอ อันนั้นก็แล้วแต่ฮะถ้า คนหนึ่งคนจะคิดได้แค่นั้นก็ ถือว่าเป็นความผิดพลาดของสมองของคุณแล้วนะฮะว่า ล้มเพื่อแลกกับยอดวิว ยอดกระแส ตลกครับ ส่วนรถอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะฮะ หนักพอสมควร เดี๋ยวผมมาพูดด้วยกินด้วยแป๊บนึงนะฮะ โอ้ ไอ้ห่า แล้วเมื่อวานไปหาหมอนะ อันนี้ขอเล่าก่อนแล้วกัน เมื่อวานไปหาหมอเว้ย แล้วแบบว่า คือตอนเข้าไปห้องฉุกเฉินน่ะ หมอก็ทำอะไรรู้ป่ะ เขาคิดว่า มันมีรอยแผลสองข้าง เขาคิดว่า เขาตรวจสอบโดยการให้ยืดเหยียด คือมันรู้แล้วแหละ เบื้องต้นว่ามันไม่หัก ถ้าหักมันจะสะท้านอะไรอย่างที่ว่าเลยฮะ แต่ไม่หัก หมอก็เลยยืดเหยียด แล้วก็ ให้ทำแผล เข่าด้าน โอ้ย โทษ ให้ทำแผลเข่าด้านขวาไป ก็ทำไปฮะ แต่สิ่งที่หมอให้มาคือ ยาพาราครับ What the fuck สแกน เอ๊ะ ไม่ใช่สแกน เอ็กซเรย์ซะหน่อยก็ไม่มี โคตรเจ็บ คือปกติเคสอย่างเนี้ย มันควรที่จะ เอ็กซเรย์ เพราะมันอยู่ยังไงก็มีพรบเบิกเงินในงบ 30,000 ป่ะ เป็นงบ 30,000 ก็เลย กลับบ้านมาก่อน มาหาอะไรกิน แล้วก็เตรียมเอกสาร เกี่ยวกับประกัน ผมก็เลยไปสน.ตามที่นัดไว้ช้าประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที สำนวนก็เรื่องของสำนวนครับ ผมไม่ขอพูดแล้วกัน เพราะมันจบไปแล้ว ก็เอารถเข้าศูนย์ 81 ออโต้ฮะ พิษณุโลก สิ่งที่ ทำให้ผมคิดได้ จากเหตุครั้งนี้ก็คือ เฮ้ย มันแย่มากนะเว้ย อย่างเช่น เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครเหรอที่ต้องมาดูแลเรา ไม่พ้นครอบครัวฮะ ไม่พ้นครอบครัว แล้วก็ คนใกล้ตัวคุณ จากเคยทำงานเอง หารายได้เอง ก็กลายมาเป็นคนที่แบบ เป็นภาระคนในบ้าน ถึงแม้คนในบ้านเขาจะ ไม่ว่าและเต็มใจที่จะช่วย แต่บางครั้ง ก็ต้องมีเรื่องของจิตสำนึก ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปตอนรถล้มว่าผมเป็นฝ่ายผิด ผมไม่ขอ อ้างนู่นอ้างนี่ ว่าคันหน้าจอดทำไมอะไรยังไง ตีไฟเลี้ยวซ้าย แต่ไม่เลี้ยวขับช้า อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ นะก็ดีแล้วที่ผมไม่ได้เป็นอะไร ที่ถึงขนาดเสีย ส่วนประกอบของร่างกาย แขนขา อยากฝากเตือนถึงน้องๆทุกคนฮะ <laughs> เอาเคสนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นฮะ น้องบางคนก็บอกว่า เนี่ย ทำไมไม่เชนเกียร์ เบรกหน้าเบรกหลัง ได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมฮะ มันใช้ระยะเวลา จากที่ผมเห็น และล้มลงไปกิ้งเนี่ย 2 วินาที เพราะนั้น อุบัติเหตุฮะ <laughs> มันคือสิ่งที่เราไม่คาดฝันและไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้า ถามว่าผมประมาทไหม ก็ประมาทฮะ แต่เกิดไปแล้วทำไงได้ ขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจฮะ แล้วก็ติดตาม Subscribe ช่อง RuksapongTV อย่าลืมกดติดตามฮะ ช่วงนี้ก็ดู ผมบ่นในฐานะ เข้าใจในฐานะอะไร ฐานะคนที่ ทำบล็อก YouTube และคล้ายๆจะเป็นคน พิการ ในช่วงนี้ไปก่อน ไม่เป็นไร ขาเดินไม่ค่อยได้ แต่ปากยังได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะ ยังไงก็ ขับขี่มีสติและปลอดภัยครับ วู้ อย่าลืม ให้กำลังใจ น่าจะช่วยได้อยู่นะ <laughs> ขอกำลังใจนะฮะ กดไลค์ให้ด้วย ส่วนรถน่าจะอีกหลายเดือนกว่าจะสั่งอะไรจาก นู่นมา ปวดคอว่ะ ไป เฮ้ย เมื่อกี้บอกว่าอะไรวะ บอกว่าจะนั้นใช่ไหม บอกว่าจะ อะไรคลิปนะ อ่านเนาะ อ่านคอมเมนต์ เจอกัน